นี่ครับผมดูครับใครบอกว่าช้างนะครับหอบหญ้านะครับดูครับช้างครับ เอาอ่ารถรถใสนะครับผมพลายดอยครับดูครับเขาลากรถใสได้ครับดูครับ เอฟ ซี ครับดูครับไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับผม นี่ครับเห็นกับตาแล้วครับดูครับพลายดอยครับทำได้ครับผม ช้างลากรถใสนะครับผมนี่ครับผม ชมนะครับ เอฟ ซี ครับดูครับ ไม่ใช้ standby ไม่ใช้ตัวแสดงแทนนะครับผมนี่คือเป็นบรรยากาศสดๆนะครับผมนี่ครับ ดูครับ ควาญเบนก็พากแบบตกใจหน่อยนะครับผมเพราะว่าไม่ไม่เคยเห็นครับผมดูครับนี่ครับเก็บเข้าที่นะครับดูครับสุดยอดไหมครับผม นี่ครับ ผ่านการฝึกนะครับผมแบบนี้ครับดูครับนี่ครับพวกพี่ๆนะครับสนใจนะครับใส่ใจนะครับกับพลายดอยครับดูครับ ทำได้นะครับผมลากรถใสนะครับผมบ้านผมเขาเรียกรถลุนนะครับ ลากจากตรงอ่าที่เปิดน้ำนะครับที่เปิดน้ำอ่านี่ครับ จากนี้ครับที่เปิดน้ำที่พี่สมบัติยืนนะครับพี่สมบัติยืนนะครับนี่ครับ ที่พี่สมบัติยืนนะครับลากนะครับตามทางครับดูครับนี่ครับเส้นทางนี้ครับ นี่ครับผมลากครับผ่านหน้าคอกสับปะรดนะครับ แล้วก็ เอาไปเก็บเข้าที่นะครับผมดูครับนี่ครับ หลังจากนั้นนะครับน้องก็ได้มาหอบหอบหญ้าครับผมดูครับ หอบหญ้านะครับหอบหอบต้นสับปะรดนะครับไปส่งอีกครับผม นี่นะครับผม สุดยอดนะครับผม พ่อดอยนะครับพลายดอยของเรานะครับผม นี่นะครับภาพสวยๆนะครับกับแสงอ่างามๆนะครับวันนี้ครับ กับเนื้อตัวที่แน่นปึกไปด้วยความอ้วนของพลายดอยนะครับครับ ครับ นะครับผม นี่ครับ นี่ครับมาอัปเดตให้อ่า เอฟ ซี นะครับได้รับชมกันนะครับ ก็ เดี๋ยวมีวิดีโอใหม่ๆครับคอมเมนต์ก็จะมาลงให้ เอฟ ซี นะครับ นี่ครับมาดูแม่กำแพงกันครับเช้านี้ครับดูครับ อัปเดตสถานการณ์นะครับช้างทุกเชือกนะครับ นี่แม่กำแพงนะครับ นี่ครับ
ไหลจะ
นี่คือ
แม่
นุ่มจอนนี่นะครับนี่ครับครับ
ถอยเด้อถอยเด้อ
นี่ครับลายจอนนี่ของเรานะครับ จะให้เห็นทุกเชือกนะครับก็คอมเมนต์ก็จะมาอัพอัพลงนะครับอัปเดตไว้นะครับ นี่ครับเชือกต่อมานะครับก็นี่ก็คืออ่า น้องสงกรานต์นะครับนี่ครับ น้องสงกรานต์นะครับผมนี่ครับ ซีดอสงกรานต์นะครับผมครับ บรรยากาศยามเช้าก็ยืนโยกแล้วครับกินอิ่มครับผม ทั้งต้นสับปะรดมั่งต้นกล้วยมั่งนะครับนี่ครับครับ นี่นะครับคือซีดอสงกรานต์ครับ สวัสดีครับเรือสงกรานต์เสียง เสียงเร็วเสียง ครับไปสวย ฮะ ครับไป นี่ครับ เสียงอยู่ในลำคอนะครับ นี่ครับดูครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ไปดอยนะครับ อ่างาสวยครับ ควานโป่งครับก็ได้เข้ามาเช็คนะครับ อาการของพลายจอนนี่นะครับนี่ครับ ว่าเป็นยังไงนะครับนี่ครับ ครับ มาใช้คำสั่งนะครับ สั่งนะครับครับ สั่งดูนะครับว่าน้องจะมีอาการเชื่อไหมครับนี่ครับ นี่ครับครับ
นี่จะเป็นเจ้าหยาเลย
การเช็คนะครับ
เอาใส่ตอนนี้เดี๋ยวหยาเลยมา
นี่ครับผม นี่ครับ สีกำแพงของเรานะครับ ครับเช้านี้นะครับผมก็ได้มาอัปเดตแล้วครับก็ช้างทุกเชือกนะครับก็ ครบถ้วนดีครับ นี่ครับ ครับ หามุมสวยๆนะครับให้ เอฟ ซี ได้รับชมนะครับนี่ครับ นี่ครับ ครับ ในกำแพงนะครับ
หอบหอบไปดัน
นี่นะครับ
จากเองทำไมหลายแท้จากเอง
เจ๊กำแพงนะครับดูครับ
แองว่าเผยว่าสิละหน่อย บอกว่าเอาไปกินเอง เป็นพวกแก้มนึง
ก็เช้านี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากมายครับผมก็หลังจากอัปเดตช้างทุกเชือกแล้วก็ต้อง ลากันไว้เท่านี้ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้คอนเมนต์ด้วยนะครับผมกด subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ